ท่าแรกให้ก่อน อ่ะ เอาถ้าใครมีรองเท้าก็รองเท้าออกหน่อยอ้าวเอานั่งข้างไหนก่อนดีเอาเอานั่งลงไปเลย เอาเอานั่งด้านด้านด้านขวาคนไข้ก่อนนะนั่งด้านขวาคนไข้ก่อน เอาถ่ายรูปไปตะมานนะเก็บเอาถ่ายรูป เอาเอาขาขาอะไรนะขาขวา ขาขวายืดออกมาสิขาขวาเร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 าขาขวาเราหมอหมอหมอเหยียดตรงๆอ่ะอึ๊บ อึ๊บอันนี้เหยียดตรงๆอันนี้เหยียบที่รักแร้มือขาซ้าย อันนี้ล็อกมาอ่ะ ล็อกมานี่ล็อกล็อกมา ล็อกมา งอเข่าหน่อยขยับตูดมาหน่อยโอ้โหคน โอเคได้ละโอเค อ่ะ อ่ะโอเคได้ได้เดี๋ยวมาไปดูอ่านะอ่าขยับมือมาหน่อยได้ได้นะขยับเดี๋ยวแป๊บเดียว อ่าได้ได้โอเคได้ละโอเคระวังตอนปล่อยลงเนี่ยอย่าปล่อยแรงนะเพราะว่ามันพื้นมันแข็งนะอ่าถูกละถูกละอันนี้ถูกละ
ปล่อยหนูแรงหัวแตกแล้วค่ะพระอาจารย์
ใช่ใช่ใช่เออเขย่าเขย่าหน่อยหนึ่งสองสาม อ่านี่นี่นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องให้อันนี้ก่อนให้เราต้องเหยียบไปก่อนแล้วก็งัดมาขึ้น
อ๋อถ้าขาสั้นลงคอสอด
อ่าโอเค
โอ้ก็ว่า
โอเค อ่า เวลาปล่อยอย่าปล่อยลงแรง อ่าถ้าได้แล้วเขย่าเขย่าแล้วก็ดึงเลยถ้ารู้ว่าถูกนะถ้าไม่ถูกไม่มั่นใจก็เดี๋ยวรอตมาหน่อย อ่ะขึ้นมา อ่าแป๊บเดี๋ยว
แต่ตรงนี้
อ่าถูกละ
เราเหยียบนี่เราเหยียบทั้งสองข้างหรือว่าเหยียบ
ยืดยืดเฉยๆล็อกเฉยๆแล้วก็เราออกแรงนะหนึ่งสองสามเนี่ยอ่า
ใช่ไหมคะโอเคแค่ยืดใช่ไหมคะหนึ่ง
อืม ใช่ใช่อ่า
สองสาม
สามยกขึ้น
โอ
เอ้ อน่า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  โอเคไหนไหนข้างไหนไม่ถูก อันนี้อันนี้ไม่ต้องเหยียบอย่างนี้เดี๋ยวไหล่มันหลุดเอาให้มันอยู่ตรงระหว่างข้างๆเออ โอเคอ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวอ่ะยกไปเลยหนึ่งสองสามอึ๊บยกให้ตัวลอยเนี่ยอันนี้เราทำมากินหน่อย เออมันจะออกเฉียงๆหน่อย เดี๋ยวแป๊บนะโอเคอ่ะ หนึ่งสองสามอึ๊บ เออเนี่ยแบบนี้เออ นะ เออเนี่ยได้ได้ได้
ได้ไหมคะ
ได้ได้อันนี้ขาต้องเหยียบนี่ด้วย ขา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  ขาเนี่ยอึ๊บ
เหยียบนี่
นี่นี่นี่ อ่าโอเคอ่ะหนึ่ง สองสามอึ๊บ ไม่ไม่ใช่กระตุกให้ให้ตัวเราเอ็นไปอ่ะหนึ่งสองสามเอ็นไปเลย เออเนี่ยเออ ไม่ใช่กระชากนะไม่ใช่กระชากนะบางคนกระชากอย่างนี้ไม่ใช่อ่า นี่เป็นไงบ้างไหวไหม
แต่ว่าทำทำทำได้แค่
ทำได้ท่าได้ได้ อืม เดี๋ยวได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะมาช่วยอ่ะยืดไปเลยอ่ะเขย่าอ่ะหนึ่ง สองสามมายืดไปเลย เออได้ได้ อ่า อ่าสลับข้าง ฮะ สลับข้างได้ยัง อ่าสลับข้างยังอ่าเสร็จแล้วอย่าลืมนวดไทย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอแรงเอาไม้ไปไม้ยกขึ้นสูงหน่อยอ่ายกขึ้นขึ้นขึ้นมาอ่ะทีนี้ล็อกไม้โอเคหนึ่ง สองเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเก่งเออเราขยับขยับสองสามเอาหนึ่งสอง เออต้องล็อกให้แน่นแล้วขาเราไม่ล็อกแน่น โอเคนอนตะแคงเอาท่านวดไทยบ้าง ท่านวดไทยบ้างตะแคง
เราอยู่ฝั่งไหนคะ
อยู่ฝั่งนี้อ่ะตะแคงไหนอ่ะ อ่ะตะแคงเนี้ยตะแคงตะแคงขวาตะแคงขวา อ่าทำท่านางงามอ่ะท่านางงามอ่ะลุกไปหลบหน่อย อืมเอามือมาให้ทำไม นอนไปเลยนอนไปเลยเห็นไหมเห็นไหมหนึ่งเข่าเข่าสองสามอึบ เออ เออโอเค อย่าปล่อยลงแรงนะอ่า อ่าได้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 อ้าว เข้าไปท่าท่าท่าไทยแล้วนะ อันนี้ชิดกรอบหน่อยขออภัย ชิดชิดขออภัยเนี่ยเอ่อมืออ่านะดึงขึ้นเลย อ่ามันไม่ค่อยเอียงมันต้องเอียงแล้วก็อันนี้ได้อยู่ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวนะ โอเคอ่าใช่อ่าหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
นี่ไม่ไม่เราต้องล็อกด้วยสิไม่ไม่เราผิดท่าละผิดท่าละนี่เห็นไหม อืมเห็นไหม
เอาเข่าล็อก
อืม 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 อืมยกขึ้น ฮ่ากี่โมงแล้วเนี่ย หอบแหกแหกเลย ได้ไหมได้ไหม
หัวเข่าสิแหลมโพด
เออได้ได้ได้พอได้อยู่สองข้างเสร็จหรือยัง อ่าเสร็จแล้วไฮไฟกันหน่อยใช่ป่ะโอ้โหทำไม คุณเก่งจริงๆเลยอ่า คุณอะไร อ่าคุณเก่งจริงๆเลยคุณทำได้อ่า อ่าหมดท่ายังเมื่อเช้านี้ หมดท่าแล้วยัง อ่าหมดแล้วให้พักเบรกสิบนาที อ่า